私が私のことを愛して何が悪いのシートでしょうか。痛いだとか変わってるとか届きませんね。そのリプライ。
และฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่ก็เอวฉัน ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสามแค่ร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งแล้วทิ้งทุกอย่าง
เธอ เธอก็เป็นแค่คนที่ไม่ได้สวยอะไร ฉันก็เป็นแค่คนที่ไม่ได้หล่อมากมาย เธอเองก็ผ่านผู้ชายมาเยอะ ฉันเองก็ลองฟันผู้หญิงมาเยอะ มีผู้คนมากมายต้องเจ็บช้ำเพราะสองเรา เธอเห็นไหม เรามีอะไรคล้ายๆกัน เธอรู้สึกบ้างไหมว่าเธอนั้นเลว เราสองคนเหลกเลวไร้ซึ่งความดี คงไม่
ฝนตกตกน้ำก็ท่วมขับเปรตเปรตไม่เกรงใจใครขอให้น้ำเข้าท่อ ขอให้น้ำเข้าท่อ ไม่ใช่กวาดเรนเจอร์ทุกคันเลย
ขอให้กูจมูกยาวเหมือนเธอจะได้ไหม ไม่มีคุณตามาเดินที่ข้างร้าย อยากขอให้เธอร้องไห้สักวัน ให้เธอมีตังค์แต่ฉันไม่มีกุ้งทอดน้ำปลา ไม่อยากให้เธอกินเฟรนช์ฟรายไม่อยากให้เธอเหม็นขี้ไข่ นอกจาก
พี่บอกว่าจะสักลายให้ผมอ่ะ
อะไร
ไหนพี่บอกว่าจะสักลายให้ผม
ก็เดี๋ยวสักให้ไง
อู้พี่โกหกอ่ะ
ไม่โกหกเอา
เขาใช้เข็มด้วยเขาบอกให้ใช้
บอกแม่หน่อยแม่อยู่ไหน
ไม่บอก
ทำไม
พี่จะฆ่าแม่ผม
จะฆ่าทำไมเล่า
ไม่พี่จะมาเก็บตังค์กับแม่ผม
เอาก็เก็บดิก็เขาเป็นเขาเป็นนี่อ่ะ
แต่ผมไม่บอก
ทำไมไม่บอกเล่า
ไม่บอกเลย
แล้วก็ต่อยหน้าสักทีเลย
มาดิ
เออนักเลงอีก
แก๊งผมมีเยอะ
เออไม่กลัวหรอกขี่คอนมาเลย
แล้วใครกลัว
เอาไหมเล่า
เอาล่ะ
โอ้ตัวตึงไง
ขอดูตรงนี้
เออ
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on.
Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on.
Cari bebek wek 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 wek.
Liu munyi ngobrol janji,
Wa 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 we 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 we.
Congklang jongkling mencintai, mudah beli mengingkari, aduh sakit hati ini.
Sakit beli.
Mudah beli liu munyi,
Cari bebek wek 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 wek.
liu munyi ngobrol janji,
Wa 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 we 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 we.
Congklang jongkling mencintai, mudah beli mengingkari, aduh sakit hati ini.
Sakit beli.
Jujur.
I will dance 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 with my hand hand hand. โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจอะสมาสมากันนะอะมาสมาสมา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 สมาสมาแฟนกันไหมอะมาสิมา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 
หัวเราะปลอมๆหัวเราะปลอมๆ โอเค
วันนี้จะมาอัดคลิปขอทุนการศึกษาจากบริษัท ที ที เอ็น ที ค่ะ
อืม
ก็คือตอนนี้คุณพ่อยากจนไม่มีเงินอ่ารักษาโรคค่ะ ตอนนี้คุณพ่อเป็นโรคอะไรบ้างคะ
เป็นทุกโรค
ใช่ค่ะ ก็คือมีหลายโรคนะคะ แบบสะสมมานานนะคะ จนตอนนี้ก็
จะตายแล้ว
อืม ใช่ค่ะ ก็คือหนูก็อยากจะยื้อชีวิตคุณพ่อไว้ค่ะ
อืมยื้อชีวิตเลยอะ
<laughs> ก็อยากจะยื้อยื้อชีวิตคุณพ่อไว้ คือบ้านบ้านเราก็เช่าอยู่ค่ะ ใช่ไหม
ใช่เช่า
ต้องผ่อน
ผ่อน
ต้องผ่อนทุกเดือนค่ะ ต้องผ่อนแบบเราบางทีเราก็ไม่มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีเงินที่จะผ่อนบ้าน ต้องเช่าอยู่ค่ะ
ตาจะไหล
ตรงตรงนี้ก็พ่อก็ไม่ค่อยมีเงินให้ไปไปจ่ายค่าเทอมค่ะ ก็คือเราก็เลยอยากจะเรียนต่อเพื่อไปอ่ารักษาคุณพ่อแล้วก็อยากจะต่อยอดความรู้ค่ะ
อืม
เพื่อเอามาดูแลครอบครัวค่ะ ซึ่งหนูหนูเป็นเด็กดีมากค่ะ ไม่ หนูเป็นหนูเป็นเด็กดีมากค่ะ ก็คือตอนเช้าหนูก็จะช่วยพ่อกับแม่ หุงข้าว ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่ตอนเช้าตื่นเช้ามาช่วยหุงข้าวใช่
ตอนเช้า แล้วก็ช่วยแม่ซักผ้าตลอดค่ะ ก็คือพ่อกับแม่จะไม่ได้ทำทำงานบ้านเลยค่ะ หนูก็จะช่วยพ่อกับแม่แบบหุงข้าวหาอาหารค่ะ แล้วก็ซักผ้ารีดผ้าจะเป็นคนจัดการทุกอย่างค่ะ เพราะหนูเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะ หนูใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ ดูแลครอบครัวมาโดยตลอดค่ะ ไม่เวลาได้เงินหาเงินพิเศษมาก็จะนำมาผ่อนบ้านช่วยผ่อนบ้าน เนี่ยค่ะ คือพูดแล้วก็จะร้องไห้อะ ก็คือ ได้เงินพิเศษมาก็ช่วยก็เอามาช่วยผ่อนบ้าน
ใช่
ไม่เคยแบบเวลาอยากจะไปเที่ยวอะไรก็ต้องเก็บเงินก้อนสุดท้ายไว้เพื่อที่จะเอามาแบบดูแลพ่อกับแม่ที่ที่ที่ป่วยค่ะ
พูดได้ยังไง
ใช่ไหมพ่อ
ใช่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 
เออ ค่ะ พ่อสุดท้ายอ่า
แม่นแม่น
สุดท้ายพ่อหนูก็เลยอยากขอทุนการศึกษาเพื่อให้หนูได้เรียนต่อแล้วมาดูแลครอบครัวต่อไปค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โปรดพิจารณาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
อืม
เฮ้ยมึงมึงเป็นคนใต้เหรอ ใช่ทำไมวะ เทสมึงด่าหน่อย ด่าหน่อย ด่าอะไรอะ ด่าเป็นภาษาใต้หน่อยมึงกูชอบมากกูชอบ ไม่เอาอย่าหาทำมึงบ้าปะเนี่ย นะมึงด่าหน่อย ด่ามาแรงๆเลยกูชอบมากนะ มึงแน่ใจนะ เออเอากูชอบ แน่ใจนะ ฮ่าอีเปรตอยู่ดีๆมาให้คนตายด่ากว่ารถห้าทีแล้ว ถึงปันเปลือตอนเด็กๆนี่แม่มึงเอาเคยนี่วัวสมองมาเลยหายไปหมดเลยไงถึงไม่มีสมองมาให้คนตายด่ามึงบ้าเหรอ มึงแน่ใจแน่เหรอว่าอีให้กูด่าแม่โดมเล่ที่ซ้ำไส้หมวกไส้ทำฮันกูเล่เล่ว่าหัวลานมัดหัวแล้วแต่อีหัวลานแม่กูเล่เล่เล่วัวไปขี้บนหัวมึงกันหัวลานมาเนียนให้ทั้งสมองไม่มีทั้งหัวลานกูตายกันมึง อีเปรต <laughs> ด่าเจ็บมาก
มันตัวอะไร คือแมวใช่ไหม หรือไม่ใช่แมว เพื่อนกูสงสัย กูก็สงสัย ต้องเลี้ยงยังไง มันกินอะไร เป็นอาหารทำไมเขี้ยวยาว ทำไมเล็บคม แถมไร้ประโยชน์ มันเอาแต่นอน
อายุเท่าไหร่หรอครับ
สิบสาม
สิบสามเองรู้ไหมพี่ฮงอายุเท่าไหร่
สี่สิบห้า
พี่ฮงอายุสามสิบนะครับ
ค่ะ